มันจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มด้วยค่ะกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่เราก็ทะก็เป็นสูตรของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วสูตรอะไรอย่างเงี้ยคะ
ค่ะ ย่าเป็นคนทำเอง
อ๋อเป็นของคุณย่าตั้งแต่
ของคุณย่าค่ะ
ปีอะคะถ้านับตั้งแต่คุณย่า
อ๋อ ก็เกินร้อยแล้วค่ะ ชิ้นละหกบาทค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ชิ้นละหกบาทค่ะ ราคาเท่ากันเท่าไหร่คะ
เอารวมห้าสิบค่ะ
เอาเป็นหกได้ไหมคะ สิบตัวหกสิบ
อ๋อได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ร้านตือโคช้างม่อยค่ะ ชื่อพี่น้อยค่ะ เปิดมาตั้งแต่รุ่นอาม่าแล้วค่ะ รุ่นย่าค่ะ แล้วก็มารุ่นแม่แล้วก็รุ่นหลานค่ะ เกิดมาก็เจอแล้ว เจอย่าทำแล้ว
อ๋อแปลว่าก็คือเราก็ทำมาต่อๆแล้วสูตรอะไรอย่างเงี้ยคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ย่าเป็นคนทำเอง
อ๋อเป็นของคุณย่า
ของคุณย่าค่ะ
ปีอะคะถ้านับตั้งแต่คุณย่า
อ๋อ ก็เกินร้อยแล้วค่ะ เกินร้อยค่ะ เมื่อก่อนเปิดตรงศรีนครพิงค์นะคะ โรงหนังศรีนครพิงค์ พอดีโรงหนังศรีนครพิงค์เขารื้อค่ะ
ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ ย้ายจากศรีนครพิงค์มาอยู่นี่ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ค่ะ
อ๋อ
มันจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มด้วยค่ะ กับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่เราก็ทะก็เป็นสูตรของเรา
ใช่ค่ะ ชิ้นละหกบาทค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ ชิ้นละหกบาทค่ะ ราคาเท่ากันเท่าไหร่คะ
เอารวมห้าสิบค่ะ
เอาเป็นหกได้ไหมคะ สิบตัวหกสิบ
อ๋อได้ค่ะ
แล้วตัวแบบแพ็กเกจที่เป็นกล่องอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นยังไง
ค่ะ เอาไปทอดเองหรือว่าใส่หม้อทอดก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นของฝากก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าแบบอยากเก็บไว้ทอดเอง หรือว่าเอาไปฝากคนอื่นก็เอาแบบนี้ไปได้ กล่องหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ น้ำจิ้มขวดละห้าสิบ แต่น้ำจิ้มมันจะแยกถั่วกับผักชีค่ะ เก็บไว้ได้นานอยู่ค่ะ ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ จะมีหยุดตรุษจีนสงกรานต์ลอยกระทงเนี่ยค่ะ หกโมงเย็นถึงสามทุ่มค่ะ อยู่ช้างม่อยตัดใหม่ค่ะ ก่อนถึงซุ้มจีนนะคะ ซอยเดียวกับข้าวต้มซี่โครงหมูค่ะ เขาก็รู้แล้วค่ะ ถ้ามาเชียงใหม่ก็แวะมากินตือคาโคช้างม่อยค่ะ อร่อยค่ะ น้ำจิ้มก็เด็ดค่ะ <laughs>